สวัสดีสวีดัสค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเช้าวันหยุดค่ะ วันหยุดที่ไม่ได้หยุดนะคะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับการซักผ้า บ่แม่นสองตะกร้าเด้อค่ะ รอบนี้สามตะกร้าเต็มๆ เลยจ้า ปกติข้อยก็สิซักผ้ามื้อเว้นมื้อนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แฮ่งเป็นฤดูหนาวนะคะ มีเสื้อแขนยาวมาพร้อมนะคะ โอ้ย บ่อยากสิพากย์ค่ะ แฮ่งได้ซักหลายกว่าเก่านะคะ แต่ว่าช่วงนี้แบบงานมันเยอะนะคะ ก็เลยแบบบ่ค่อยได้ซัก กลายเป็นว่าได้สามตะกร้าเลยจ้า โอ้โห ตั้งแต่ตื่นเช้ามานะคะ จนเที่ยงค่ะพี่น้องจั่งแล้ว ถามว่าใช้เครื่องซักผ้าบ่ ก็ใช้เครื่องซักผ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าเครื่องซักผ้ามันเป็นแบบ มันบ่แม่นอัตโนมัตินะคะ สิว่าจั่งใดล่ะ มันเป็นอัตโนมัติแต่ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าแรงดันของน้ำมันบ่แฮงนะคะ เฮาก็ต้องมาเปิดน้ำ ปิดน้ำ ปล่อยน้ำนะคะ มาตั้งซักเองใหม่เบิดทุกอย่างนะคะ มีหน้าที่มาเปิดน้ำ ปล่อยน้ำแทนมันนะคะ สรุปก็อยู่กับมันเบิดมื้อเบิดเว็นนะคะ เครื่องซักผ้านี่เนาะ โอ้ย บ่อยากสิพากย์เลยชีวิตของความเป็นแม่นะคะ เมื่อยที่สุดก็คือการซักผ้ารีดผ้านี่ล่ะค่ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะค่ะ มันเป็นหน้าที่ เฮ็ดจั่งใดได้นะคะ มันก็เมื่อยค่ะ แต่มันก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะคะ หน้าที่ที่เฮาจะต้องเฮ็ดนะคะ เฮาก็เป็นแบบอย่างให้ลูกเฮา ใหญ่ขึ้นมาเฮาก็จั่งค่อยบอกค่อยสอนเขาให้เขาเฮ็ดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮา เฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะ คิดฮอดสมัยตอนพ่อตอนแม่ปู่ย่าตายายเฮาเนาะค่ะเนาะ มีลูกบักหลายคนหนึ่ง เฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งเลี้ยงใหญ่หือ ทุกมื้อนี้คือยากแท้ ตั้งแต่ซักผ้านี่ข้อยก็เมื่อยแอแหล่ได้ หมู่เจ้าเป็นคือข้อยบ่ โอ้ย ซักผ้า เมี้ยนเฮือน เก็บของเล่น ดูแลแต่ละอย่างนี่ หากับข้าวกับน้ำให้กิน เบิด ข้อยละนับมื้ออยู่ ถึงวันใดลูกข้อยสิใหญ่จักเทื่อนะคะ แนมเบิ่งหน้ายามใดก็ ถามว่ามีความสุขบ่ มันก็มีความสุขแหละค่ะ แต่ว่ามันก็เมื่อยคือกันเด้ เมื่อยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเฮ็ดจั่งใดสิใหญ่จักเทื่อเนาะ เป็นความคิดเล็กๆ น้อยๆ นะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เขาเป็นความรักของเฮานะคะ เป็นความสุขของเฮา ส่ำนี้ถือว่าเล็กน้อยนะคะ นี่เพิ่นก็มาหยอกนะคะ นี่เพิ่นมาเอิ้นแม่หยอกแม่อยู่หน้าต่างนะคะ แม่ซักผ้า ถามว่าเพิ่นอยากซอยบ่ เพิ่นก็อยากซอยอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ก็เฮาก็แค่บอกเพิ่นว่าให้เอาใส่ แต่ว่ามื้อนี้แม่งานเร่งนะคะ ยังมีภารกิจเก็บกวาดบ้านอยู่ ก็เลยบ่ให้มาซอยนะคะ บ่ได้มีเวลาสอนนะคะ อันนี้แม่ก็ขอเฮ็ดเองก็แล้วกันนะคะ ก็ปล่อยเพิ่นเล่นกันพี่น้องอยู่ในบ้านถ่าแม่นะคะ อันเว้าถึงเนาะ ตั้งแต่ตื่นมานี่เฮ็ดตั้งแต่เวียกนะคะ บ่ทันได้กินหยังจักอย่างนะคะ ถามว่าเป็นตาจ่อยบ่ ก็เป็นตาจ่อยอยู่ดอกค่ะ แต่ว่าความเป็นจริงมันบ่แม่นแนวนั้นนะคะ พอเฮ็ดเวียกแล้วนะคะ โอ้ย มีหยังบัดนี้ กิน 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 กินอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง มันบ่ไหวเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดเวียกแล้ว พอเฮ็ดเวียกไปหลาย ร่างกายมันต้องการอาหารนะคะ เหมือนสิจ่อยไปหน้านะคะ แต่ความจริงแล้วบ่แม่นเลยนะคะ ถามว่าพ่อเพิ่นไปไสคือบ่ได้มาซอย พ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกค่ะ เผอิญว่าบ่ได้อยู่นำกันนะคะ ก็คือต่างคนต่างเฮ็ดหน้าที่นะคะ เพิ่นก็ไปทำงาน เผอิญว่าไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดนะคะ ก็สิได้กลับมาหาลูกหาเมียก็เดือนละเทื่อค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะ เพื่อให้ครอบครัวเราเดินหน้าต่อไปนะคะ บ่ให้ลูกเต้าลำบาก ลูกเมียลำบากนะคะ เพิ่นก็เลือกไปเฮ็ดงานที่มันได้ค่าตอบแทนที่ดีขึ้นนะคะ